สวัสดีครับ อยู่เกม One Piece Bounty Rush อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับตัวละคร เอส-สแน็ก นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มตัวละครนี้นะครับ ที่ซึ่งการันตีของตัวละครนี้ก็คือ สองพันห้าร้อย เพชรนะครับ อ่า วันนี้อยู่กับรหัสดองเพชรที่มีเพชร ห้าพัน เพชรนะครับ อ่า โอเค อย่า อย่าลืมไปรับเพชรฟรีกันด้วยนะครับ สองร้อย เม็ดนะครับ แจกทั้งหมด สี่ วันนะครับ วันละ ห้าสิบ แล้วเราก็สามารถสุ่มตัวนี้ฟรีได้ด้วยการทำภารกิจเอาตัวฟ้านะครับ อ่า ถ้าใครไม่มีเพชรก็ทำภารกิจเอานะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ รหัสหลักผมบอกเลยว่าผมเกลือจัดสุ่มไปไม่ได้ ต้องมาเอารหัสดองเพชรสุ่มให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูครับวันนี้ผมจะหมดกี่เพชรแต่ไปกันเลย โอเคครับ เรานี้มา โอ้โห โล แฟรงกี้เฉย เอ๊ครับ ไปกันต่อครับ ผมจะเน้น skip ไปนะครับ เพื่อคลิปจะได้ไม่ยาวนะ ไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมา หนึ่งพัน เพชรแรกแล้วครับ บอกเลยว่าไม่โผล่แม้เงา ผมจะ skip ไปรัวๆนะครับ เพราะว่าเป็นรหัสดองเพชรเนาะ เพื่อจะให้ให้คลิปมันสั้นที่สุดนะครับ ส่วนใครอยากดูก็ทยอยดูนะครับ ผมจะทยอยตัดแต่ละราวมาใส่ในคลิปนะครับ โอ้โห หมัด ชอปเปอร์ อินุราอาราชิ ไป skip ไปรัวๆครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าเราได้กี่เพชรนะครับ ไป โอ้ยโล มาปะเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่แล้ว เงานี้ ไอ้ขี้โคลน นั่นไง โอ้โห ได้ตัวที่เล่นไม่ได้ด้วย โอเค ไปครับ พันสามละ โอเค ไลโล ข้าม ข้ามไปให้หมด โอ้โห อ๋อ นี่ไงครับ <laughs> โอเค เราได้แล้ว เอสนิก ออกนะครับ ออกที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพชรนะครับ อ่ะ ใครที่เกลือก็อย่าเพิ่งท้อนะครับ ให้ดูคลิปผมไว้ <laughs> ส่วนใครโชคดียังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ว่าออกง่ายออกยากไง ผมเห็นในกลุ่มคนออกง่ายเยอะนะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะไปปั้นตัวนี้ก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่ปั้นตัวนี้ว่าพอเล่นได้แล้วนะครับ ประมาณเวล แปดสิบ นะครับ เหรียญที่ใช้ก็จะเป็นเหรียญไคโดกับอูรุตนะครับ ที่เน้น cooldown skill หนึ่งเมื่อเราโดนโจมตีนะ ออฟก็ตามนี้เลยครับ ไปเราไปดู skill คร่าวๆก่อนนะครับ อ่า skill แรกอย่ามาแตะต้องเรานะ เจ้าคนสามหาวนะครับ อ่า เป็น skill ในรูปแบบการหมุนเตะของแฮนค็อกเลยนะครับ สร้างความเสียหายต่อเนื่อง สูงสุด สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ไม่สนการลดพลังโจมตีนะครับ อัตราการเป็นหิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะ ห้า วินะครับ แล้วก็ถ้ามีแบบพวกที่กันหินก็เป็นพวกลูฟี่ครับ ที่จะกันหินก็จะเป็นการซัดปิวแทนนะครับ จะประมาณนี้ แล้วเราจะได้กันเกาะกันสามฮิตด้วยนะครับ อ่า ดู skill ต่อไป เมโลเมโลนะครับ เป็น skill ปล่อยหัวใจไประยะค่อนข้างไกลนะครับ ทำให้เป็นหินเหมือนกัน ห้า วิ skill นี้สร้างความเสียหาย หกร้อยสิบห้า ไม่สนการลดความเสียหาย แล้วก็มีซัดปิวด้วยนะครับ อ่า แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมกับเกตเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า เอาไว้กับจัดการกับสายวิ่งโดยเฉพาะ จะเพิ่มความเสียหายเพิ่มอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเค แบบจุกๆ นะ จะประมาณนี้นะคร่าวๆ skill นี้ค่อนข้างไกลเลย เดี๋ยวไปดูคุณสมบัติคร่าวๆของตัวละครนี้กันนะครับ สามารถฟื้นฟูเกตสมบัติได้โดยไม่สนศัตรูนะครับ แล้วก็ฟื้นฟูเกตสมบัติเกินค่าสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนโจมตีศัตรูด้วย skill หนึ่งจะยกเลิกสถานะผิดปกติที่รับจากศัตรูนะครับ และหลังจากนั้นก็จะได้ผลหลบหลีก สาม ครั้งนะครับ คือตอนเราใช้ skill หนึ่งเราจะได้ผลหลบหลีก สาม ครั้งเลยนะครับ ค่อนข้างดีมากเลย เมื่อเรากดการโจมตีปกติค้างไว้นะครับ จะเป็นการเคลื่อนที่ไปยังธงสมบัติของฝ่ายเรานะครับ ที่ไกลที่สุดนะครับ ย้ำนะว่าที่ไกลที่สุด อ่าเราไม่คล้ายไคโดครับ แต่เปลี่ยนเป็นธงฝั่งเราแทนเนาะ ถ้าไม่มีธงฝั่งเราเราก็จะอยู่กับที่นะครับ ตอนทำความเสียหายจากการตีปกติครั้งที่สาม จะกระทำให้ศัตรูซัดปิวนะครับ อ่า เหมือนคุมะอะไรครับ ไม่เสียการทรงตัวแล้วไม่โดนซัดปิวนะครับ เมื่อเราอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะฮะ อ่า แล้วก็ไม่รับสถานะผิดปกติด้วย คือแบบไม่รับ ซี ซี ไม่รับอะไรนะ จะเป็นการ knockback อย่างเดียวนะครับอยู่ในเขตสมบัติคือการธงได้เหนียวมากตัวนี้ ยกเลิกการเพิ่มพลังโจมตีของศัตรู สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา สิบ วิ เมื่อโดนศัตรูโจมตีด้วย skill นะครับ เมื่อสมบัติถูกศัตรูชิงไปนะครับ ในธงที่เราอยู่นะ เราจะ cooldown skill หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟูเลือดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โคตรเยอะเลยครับ ฟื้นฟูเลือด ห้าสิบ เลยนะ ถ้าเราโดนชิงตอนที่เราอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองนะครับ skill นี้ดีมาก คุณสมบัตินี้บอกโคตรโกงความเสียหายที่รับลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติ โอ้โห อยู่ในเขตสมบัติโคตรถึกแล้วก็โคตรตีแรงเลยครับ ตีธรรมดาแรงมาก เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ยกเลิกพลังป้องกันของศัตรู เมื่อโจมตีเกตเตอร์ อ่า เรายกเลิกพลังป้องกันได้นะครับ สำหรับเกตเตอร์ที่แบบโดนเราตีเนาะ เมื่อโดนศัตรูที่อยู่ระหว่างการเพิ่มพารามิเตอร์โจมตี จะยกเลิกสถานะผิดปกติเสริมแกร่งของตัวละครที่เข้าข่ายในเวลาที่กำหนดสถานะผิดปกติที่รับจากศัตรูก็จะไร้ผลเช่นกันนะครับ ยกเว้นไร้เทียมทาน โอเค ก็จะมานี้ boost คุณสมบัติก็ฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีศัตรูด้วย skill นะ นี่ก็จะประมาณนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมในเกมแล้วว่าตัวละครนี้จะโกงกันไหม จะโหดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ มาครับเกมแรกครับ เราก็ไม่ต้องรีบนะครับ เราก็ค่อยๆโหลดธงตามสายโล่ไปนะครับ เพราะว่าเราสามารถวาร์ปธงได้อยู่แล้วไง เราไม่จำเป็นต้องเดินนะ ตัวเราโคตรดี เอ๊ะเต็มละ มาเดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อน อ่าธงสามชิริวครับ ชิริว ตีธรรมดาไปก่อน ให้เขาดอน โอเคหมดแล้ว โอเคเมโลเมโลสวยจัด อ่า ตอนศัตรูแข็งเป็นหินนี่ ผมเคยลองนับฮิตแล้วนะว่าตีฮิตได้ประมาณหกฮิตนะครับ กว่าเขาจะหายจากการเป็นหินเนาะ เอชิริว ยิงยิงธรรมดา ยิงธรรมดาค่อนข้างเร็วเลยครับตัวนี้ บอกเลยว่ายิงหนึ่งสองโคตรโกง แบบขัดให้แล้วแล้วศัตรูดอนแล้วก็ยิงต่อเนื่องได้นะครับ ไปตอนนี้ฝั่งเรามี เอสเอ็ก สามตัวเคดอนหลบได้อยู่ถือว่าไม่โดน นี่ครับตีหนึ่งสองเอ้ล้มอ่ะเป็นหินยิงหนึ่งไป โอ้โหสวยงามกระโดดเตะอาเลโจเฮ้ยโรเจอร์โหลิ้นพันโรเจอร์ฟุลเลโจเฉยเลยโอเคยิงไป ยิงธรรมดาไปก่อนครับ ค่อยๆเล่นครับ ตัวเรามันโหดอยู่แล้ว เคาะธรรมดายิงถ้าอยู่ในธงนี่บอกเลยว่าโคตรโกง ถ้าตัวเราแบบทีมเรามีธงเยอะเป็นตัวที่แบบ
No, no, no.
ทำให้เราเสียเปรียบยากมากครับ เวลาเรามีธงนำนะทำให้เราโอกาสที่เราจะโดนยึดธงคืนเนี่ยยาก โอเค วาร์ปไปกันธงก่อน โอ้โห วาร์ปมาสามตัวเลย วาร์ปมาพร้อมกันซะด้วยไง เอ๊ะยึดไม่ได้หรอกครับ โอเค ดอนแล้ว เสร็จนี่ครับ พอดอนไปแล้วครับตีธรรมดาครับ ตาย ทีเดียว โอเค ชิวๆเลย ตอนนี้ธงเราแบบเต็มเต็มแทบทุกธงเลยครับ เต็มสี่ธงเลยก็บอกเลยว่าเขายึดยากมาก เป็นเกมตามที่เล่นยากมากครับ เอ ถ้าเกมนำบอกเลยว่าตัวนี้เล่นสบายมากครับ ยืนสบายเลยอะเอ๊ะตาย สวยคาตาคุริ โอ้ย โอ้โอ้เยอะจัด ยิงไม่เข้าเลยครับตัวนี้ เขาน่าจะใส่เหรียญถึกมานะ เอ๊ะแข็ง แข็งต่อเนื่องครับ ไม่ต้องได้เล่น ดอน ยิง เอตีธรรมดาเรื่อยๆครับ ตีธรรมดาเราไวอยู่แล้วครับนี่ไง หมุนเตะ อืมโอเค เห็นแล้วเราจะมีไฟติดอยู่ตรงหลังปีกนะครับ แสดงว่าเรามีโล่อมตะอยู่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวว่ากลับไปการธง โอเค เพื่อนเราจัดการคิดตัวเดียว โอเค บูติด สองทีเท่านั้น โอเค ตาย อ่าคาตาคุริ ยึดไม่ได้หรอก ถ้าไม่ใช่เกตเตอร์คงยึดธงยากครับ ธงเต็มๆอย่างนี้ บอกเลย
Nope.
เมโล เมโล โอ้โห เพื่อนเรา เพื่อนเรายิงก่อนนะ มันมีขัด เย้ห้าธง กันธงบ้านกำลังไปช่วยเพื่อน โอเค กันทัน อ่าครับ เกมต่อไปก็เล่นเหมือนเดิมครับ อยู่ในธงไว้ โอเค อย่างนี้เล่นได้เปรียบมากเลยครับ ถ้าเราได้ธงกลางก่อน เราตัวเราจะเล่นง่ายนะครับ ว้ามาธงกลางแล้ว ดอนหลบ อ่า ไม่โดนนะ ยืนนิ่งทัน โอเค หมุนเตะไป ครับ เอาโล่มาตะก่อน โซโล สวย โซโลแข็ง เอาไง ตีธรรมดาไปก่อน ตีธรรมดาไปก่อน โอเคกระเด็น ฮิตครั้งที่สามก็จะซัดปิวด้วยนะครับ โอเค ไม่โดนไม่โดน เออตีธรรมดาก็ไกลนะเนี่ย ตีธรรมดาผมว่าเก่งนะตัวนี้เป็นตัวที่ตีธรรมดาเก่งมาก โอเคครับยึดธงไป อ่าเดี๋ยวผมคุมธงธงบ้านเขาเลยนะโอเคเราวับมาธงบ้านละ หมุนเตะโอเคเอาสามฮิตสวยต่อเนื่องครับแข็งสองโอ้ยโคตรแรง อะไรเราอะไรเรามีโล่มาตะอยู่ครับโล่เรากันฮิตอยู่นะ โดนไม่โดนนะ ไม่โดนนะจ๊ะโอเค ห้าธงปะเนี่ยตอนเนี้ย จบไวเกมไวอีกแล้ว โอเคจบห้าธง อ่า ตัวเขามีโรเจอร์นะครับ โรเจอร์คุมะแล้วก็ไอสเน็กสองตัวนะครับ โอเคเรายึดธงนี้สวยสามธงเพื่อนเอาสามธงก่อนครับเพื่อสร้างความได้เปรียบ ยิงมาสวยย้อนคมๆยึดก่อนเลยขอขอธงนี้ก่อนโอเค บอกเลยว่าอยู่ในธงตัวเราจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ อ่าบอกเลยว่าสบาย ฟึบย้อนหลบเฮ้ยหลบไม่ได้ หลบไม่โดน เดี๋ยวต้องปลดเกราะก่อนนะ เตะไปก่อนเลยละกันโอเคแข็งหนึ่ง เอ้ยยิงยิงตัวหน้าทะลุถึงตัวหลังเอ้ยเอามายิงไม่เข้าเกาะเลยวะ โอเคเข้าแล้ว สวยบอกเลยว่ายึดยากมากครับตัวเรามันกันธงดีนะ ลุกขึ้นมาเพื่อนย้อนหลบคมๆหนึ่งสองตีหนึ่งสองพอหนีไม่พ้นหรอกเอ๊ะ ตอนนี้เหมือนบ้านเราจะโดนแล้วครับ อือหือช่วยยิงไปหนึ่งที เหมือนธงบ้านเราจะตามนะ คุมะเพื่อน คุมะยิงไม่โดน โอเคโดนแล้ว ทำอะไร พาตา คุมะ หมุนตัวเตะปรึ๊ดโอเคทะลุเกาะด้วย โคตรโหด ตายนะ โอ้โหเขาติดบูทว่ะได้ยื้อเขาได้ยื้ออยู่ครับ ขอนะธงเนี้ยเอาธงคืนก่อนครับ อะไรอะระเบิดตัว <laughs> ระเบิดตัวอะไรเฮ้ย แล้วมันมีเนื้อ เดี๋ยวเราไปตัดเนื้อก่อนครับ อ่าเพื่อที่ทำให้เขาไม่ได้กลับมาเล่นอีกเนาะเดี๋ยวเขาจะหันมาสวนเราได้อีก เอ้ยโอ้โห ธงเราหนึ่งธงต่อสี่ธง บอกเลยว่ายึดยากอ่ะถ้าเกมตามข้อเสียเกมตามคือตัวเรามันยึดธงไม่ค่อยได้นะครับคือเราต้องหนึ่งน้อยเราทีมเราก็ต้องมีตัววิ่งทำยึดธงอ่ะไม่งั้นเราก็จะเล่นเราการธงอ่ะการได้อยู่แล้วครับแต่ว่าไอการที่เราจะยึดธงเพิ่มอ่ะผมว่ายากตัวนี้ค่อนข้างเล่นยากครับโอเคดอนหลบอืมไม่โดน ดอนกะจังหวะผิด เกต ต่อเนื่องต่อเนื่องแข็งหมุนตัวเตะโอ้โหโคตรแรงติดบูท อ่ะ เนี่ย เพื่อนเรายึดธงไม่ได้เราก็จะเล่นยากหน่อยนะครับ เออ แล้วทีมเราไม่มีวิ่งด้วยไง เออ มีแต่โล่กับหมัด ดีดีดี ดีเลยอย่างงี้ เอาไงดีวะเนี่ย คุมะ เอาคุมะก่อนแล้วกัน โอเค กดโล่ครับ ไม่โดนนะ มีโล่มาตะนะจ๊ะ โอเค ต่อเนื่อง skill สองมา เมโลเมโล โอ้โห โคตรแรง เรียบร้อย แต่ธงเราโดนยึดคืนอีกแล้ว โรเจอร์ โรเจอร์ป่วนเหรอ อืม เนี่ย อะไรติดโล่มาตะนะ เอ๊ะ ตีธรรมดาพอ ไม่โดนนะครับ ติดโล่มาตะ โอ้โห น่าจะแพ้ได้แหละตรงนี้ หนึ่งสี่ โอเค ตีธรรมดาไป
No.
โอเคก็จบแล้วครับตัวละคร เอส-สแน็ก นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ บ๊ายบาย